สวัสดีครับ จากช่อง wairaphod pr tv ครับ วันนี้ก็ จะมา แกะกล่องสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตสั่งมา Lazada ครับ หัวบอนสีไม่ถึงร้อยครับ หัวเดียวครับ ดูว่าจะได้อะไรบ้าง โอ้แพ็คมาก็อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวผมแกะเลย ชมพูอันดามัน นี่จากแอป Lazada ดูได้อะไรบ้าง นี่ครับ ชมพูอันดามัน แกะดู อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อได้ละ นี่ไงครับ หัวเล็กนิดเดียวก็ เข้าหัวไม่มือเลย มียอดขึ้นมาลองเหมือนเขาว่าเขารับรองว่าออกแน่นอนครับ อยู่กับปุ๋ยมะพร้าว <laughs> ไม่มีแถมให้เลย เขานึกว่าเขาแถมเห็นหลายหลายร้านเขารีวิวว่าแถมอะนะครับ มีรากงอกออกมาสาม แล้วก็มีหน่อขึ้นแบบนี้ โอ้ เอาแบบชัวร์ๆเนาะ ไม่แถมก็จริงแต่ว่าเขาเน้น เอาความชัวร์ ก็ก็ใช้ได้อยู่ก็ หายกัน ที่เตรียมไว้ก็จะมีดินดำธรรมดา ก็ไข่ใบไผ่ดินปลูก ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับไม่ใช่ขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวสับเนี่ยผมจะใช้ ใบไผ่ ใบไผ่แห้ง เปลือกไข่ บำรุงไข่สำหรับบำรุง ดินปลูก ก็ ใส่ไปตามสมควร ไม่เน้นว่า เน้นปริมาณไม่ไม่เน้นใน สูตรอะ ใส่เท่าที่เรามี บางเจ้าเขา ใช้แต่ดินปลูกเดียวก็ได้นะ แต่พอดีผมมี วัตถุดิบหลายอย่าง เพราะที่บ้านนี่เพาะ เพาะต้นกล้าอยู่แล้ว ใส่ไปคุยเขาใส่นิดนึง อืม แล้วก็ กิ่งไผ่ กิ่งไผ่ใส่ไม่ต้องเยอะ ก็ จากภูเขาเสร็จก็ ใส่ถุงดำเลย ใส่ถุงดำ แต่บางท่านก็มี กระถาง ผมใช้ถุงดำเพราะว่าบ้านมีถุงดำเยอะ ก็วัดความชื้นในดิน สำหรับท่านที่ไม่มีก็ กะกะเอาก็ได้ครับ เขาต้องการความชื้นเยอะนะ โอเคลงหัวไปเลยครับ นี่ครับ เอียงหน่อยไหม ครับลงไปเลยครับ นี่ ให้ แหลมๆก็ออกมาหน่อยเนาะ เอารากที่เป็นขาวๆลงไปข้างล่าง บอนสีนี่เขาชอบความชื้น แล้วก็ จากนั้นเขาเอาเอาพวกจานจานหรือชามอะไรก็ได้ครับ ใส่น้ำ นี่มาวางตรงนี้เขาชอบความชื้นครับ บอนสีนะ ป๊อกกี้พ่นสักนิดสักเล็กน้อยนะ เขาชอบความชื้น เราไปนำไปไว้ที่โรงเรือน โรงเรือนของเราหรือ ใต้ต้นไม้ที่ลำไรก็ได้ครับ แต่ว่าบอนสีของเรานี่คือ มันแพงเนาะ ควรเอาไว้ที่ทำโรงเรือนไว้ ตัวนี้เป็นตัวแรกของผมที่สั่งซื้อนะ ที่ว่าผม เริ่มเป็นการเริ่มต้นบอนสีชมพูอันดามันครับ เป็นตัวแรกที่ผม ทดลองทดลองอยู่ ก็ ตัวเริ่มต้นครับ อาจจะไม่ใช่ตัวท็อป ไงก็ จะกลับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขา เป็นยังไงบ้างเป็นตัวอย่างที่บอกไปครับ คือเมื่อกี้ที่ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมหัวของเขาเนาะ คือโอกาสรอดนี่มีสูงมากเพราะว่ามามีหน่อแล้วก็มีรากหมดเลยครบ ครับ สำหรับวันนี้ก็ช่อง wairaphod pr tv ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางช่องอัพคลิปเข้ามาใหม่ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะสนับสนุนกิจกรรมของช่อง ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่มุมของช่องได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ